สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการเรื่องนี้มีจริงโดยกันตชาติเกษมสันต์ ณ อยุธยาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงคุณวิเศษอีกรูปหนึ่งมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันครับ ซึ่งท่านก็เป็นพระอาจารย์ของผมอีกรูปหนึ่งที่ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ ท่านก็คือพระครูปลัดสุวัฒนบวรคุณหรือพระอาจารย์สุริยันจันทวัณโณวัดป่าฉัพพรรณรังสีจังหวัดชัยภูมิครับ หลายๆคนอาจจะรู้จักท่านในนามของพระอาจารย์ผู้ทรงญาณทิพย์นะครับ ส่วนตัวผมเองนั้นได้มีโอกาสไปกราบท่านประมาณ10 กว่าปีมาแล้วครับ วันแรกที่ท่านพบผม พอผมกราบท่าน ท่านก็มองหน้าผมแล้วก็แบมือ พร้อมกับบอกผมว่าขอดูประคำหน่อย ในใจผมก็แอบคิดว่า ญาณอย่างรู้ท่านไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย ผมก็เรียนถามท่านว่าประคำอะไรเหรอครับ ท่านก็หัวเราะแล้วบอกว่าประคำสีเทาๆน่ะ ผมก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ว่าท่านพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ ท่านก็พูดต่อไปอีกว่าประคำที่หลวงพ่ออุตตมะทำให้โยมน่ะ พอมาถึงตรงนี้ผมก็ต้องยอมท่านแล้วล่ะครับ เพราะว่าหลวงพ่ออุตตมะได้เมตตามอบประคำที่ท่านอธิษฐานจิตมาตลอดนับสิบสิบปีไว้ที่ผมจริงๆครับ ผมจึงเรียนท่านว่าผมไม่ได้พกมาครับ ท่านก็พูดต่อว่าหลวงพ่ออุตตมะให้โยมพกติดตัวไว้ทำไมไม่พก ผมก็หัวเราะนะครับ และท่านก็ยังพูดต่อไปว่า โยมสร้างพระถวายหลวงพ่ออุตตมะด้วยไม่ใช่เหรอ ผมก็เลยเรียนท่านว่าใช่ครับ ท่านก็อมยิ้ม แล้วท่านก็พูดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาแล้วในบ้านของผม ตลอดจนเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดในบ้านของผม และซึ่งเวลาผ่านไปเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นก็เกิดขึ้นจริงๆ ทุกอย่างที่พูดมาแม่นยำมากครับ ผมจึงยอมรับนับถือท่าน แล้วก็ขอฝากตัวเป็นศิษย์ท่านมาตลอดครับ หลังจากนั้นผมก็ได้มีโอกาสไปกราบท่านอยู่เรื่อยๆนะครับ การไปกราบท่านแต่ละครั้งนั้นก็จะมีลูกศิษย์ที่เข้าไปขอความเมตตาท่านครั้งละประมาณ 30-40 คนเข้าไปพร้อมๆกันนะครับ และท่านก็จะไล่พูดทีละคนถึงเรื่องราวที่ลูกศิษย์มาขอความเมตตาจากท่านได้อย่างแม่นยำ โดยบางครั้งนั้นลูกศิษย์ยังไม่ต้องพูดอะไรเลย ท่านก็ทักขึ้นมาเองครับ เพื่อนผมที่ไปด้วยกันเคยเรียนถามท่านว่าท่านทราบเรื่องราวของแต่ละคนได้ยังไง ท่านตอบว่าทำจิตให้ว่างกำหนดตัวรู้ คำตอบแรกเป็นคำตอบที่ใช่ที่สุด ดังนั้นลูกศิษย์ทุกคนก็จะมีคำถามมาเรียนถามท่านเพื่อขอคำแนะนำท่านก็เมตตาให้คำแนะนำทุกเรื่องนะครับ ตัวผมเองนั้นเคยเรียนถามท่านว่าท่านบำเพ็ญโพธิญาณใช่ไหมท่านก็ตอบว่าใช่นั่นก็หมายถึงว่าท่านบำเพ็ญบารมีแบบโพธิสัตว์รูปหนึ่งเหมือนกันที่มาคอยช่วยเหลือลูกศิษย์ในชาตินี้ให้พ้นทุกข์ครับ ท่านเป็นพระอาจารย์ที่เมตตาสอนผมในเรื่องราวที่จริตของผมชอบเช่นการทำน้ำมนต์การปลุกเสกวัตถุมงคลรวมถึงการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาต่างๆมีอยู่ครั้งหนึ่งครับผมปฏิบัติกสิณโดยการเพ่งเทียนซึ่งนักปฏิบัติก็จะรู้กันดีว่าวิธีการนี้เป็นการฝึกเตโชกสิณหรือว่ากสิณไฟนั่นเอง พอผมไปกราบพระอาจารย์ท่านก็ทักผมว่าไปทำอะไรมาไฟเต็มหัวเลย ผมก็หัวเราะแล้วก็เรียนท่านไปว่าผมไปฝึกกสิณไฟมาครับท่าน ท่านก็บอกว่าอย่าไปฝึกเลยโยม ฝึกสมาธิวิปัสสนาดีกว่าเพราะกสิณไฟมันร้อน ผมก็รับปากท่านและท่านก็เมตตาสอนผมทำน้ำมนต์ แล้วบอกผมว่าคราวหน้าถ้ามากราบท่านให้เอาน้ำมนต์มาให้ท่านดูด้วย แต่เมื่อผมกลับมาบ้านนะครับพอผมฝึกสมาธิวิปัสสนาแบบอื่นๆ แต่ด้วยจริตของผมที่ผมชอบฝึกกสิณไฟผมก็มักจะเผลอฝึกกสิณอยู่ตลอดเลยครับ ตอนที่ผมทำน้ำมนต์จิตผมก็เลยแวบไปถึงกสิณไฟอยู่ประมาณ3ครั้งด้วยกัน แต่ละครั้งที่ผมแวบไปเนี่ยก็จะรีบดึงจิตกลับมาในแบบฉบับที่พระอาจารย์ท่านสอนทันทีครับ และเมื่อถึงวันที่ผมไปส่งการบ้านก็คือนำน้ำมนต์ไปให้พระอาจารย์ท่านตรวจดูพอท่านตรวจดูแล้วท่านก็หัวเราะ บอกว่าฉันบอกแล้วว่าโยมอย่าใช้กสิณนี่ยังมีกสิณไฟเข้ามาอยู่ถึง3ครั้ง ผมทึ่งในญาณหยั่งรู้ของท่านมากจริงๆนะครับเพราะอย่างที่เรียนให้ท่านผู้ฟังทราบแล้วครับว่าผมแอบแวบถึงกสิณไฟไป3ครั้งจริงๆครับ ทำให้ผมทราบว่าพระอาจารย์ท่านก็ทราบทุกอย่างเหมือนกัน หลังจากนั้นท่านก็สอนวิธีการทำน้ำมนต์ให้ผมอีกครั้งหนึ่งแบบที่ไม่ใช้กสิณไฟนะครับ รวมถึงเมตตาบอกว่า ถ้าโยมชอบกสิณไฟนักเดี๋ยวฉันจะสอนให้ และท่านก็เมตตาบอกวิธีการให้ผมมาฝึกครับ พระอาจารย์สุริยันท่านเป็นพระที่มีเมตตาสูงมากนะครับและก็คอยสงเคราะห์ลูกศิษย์ลูกหาอยู่จนทุกวันนี้ ท่านยังเมตตาบอกอีกด้วยว่าเวลาฟังท่านนั้นให้เชื่อท่านแค่ 70% เท่านั้นนะ เพราะว่าญาณทัศนะที่แจ่มใสที่สุดที่จะไม่มีการแปลเปลี่ยนก็คือญาณทัศนะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น นอกนั้นก็จะมีการคลาดเคลื่อนได้ตามหลักของกฎไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เรื่องการส่งผลของกฎแห่งกรรมในขณะนั้นตลอดจนเรื่องการมีบุญสัมพันธ์ร่วมกับครูบาอาจารย์ที่เราไปกราบขอบารมีด้วยครับ และจากประสบการณ์ที่ผมมีต่อพระอาจารย์สุริยันจันทวัณโณนี้ ผมขอยืนยันว่าเรื่องนี้มีจริงครับ และถ้าท่านผู้ฟังชอบเรื่องราวแบบนี้ รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดติดตามใน EP ต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามเรื่องนี้มีจริงโดยกันตชาติเกษมสันต์ ณ อยุธยาครับ สวัสดีครับ